สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปของ หวยรวมนะครับหวยรวมฮานอยนะครับ5ฮานอย ก็ไปดูก่อนเป็นตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม เฮงๆรวยๆครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ผลของวันที่ 13 นะครับผม 13 ของเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ก็ แตกไป 11 เด้งนะครับผม เข้าลูด 8 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เข้าเจาะ 3 ครั้งนะครับ3 คู่นะครับ 1 2 3 นะครับเป็นแตก 11 เด้งนะครับผม ไม่รวมตัวระวังนะครับตัวระวัง0มา1มา1รอบ1มา2รอบนะครับ มาดู ของวันที่ 14 กันเลยครับผม วันที่ 14 นะครับผมกาชาดเลขนาคราชวางรูดได้ที่ 7 นะครับผม เฉพาะกิจวางไว้ที่ 7 กาชาดวางไว้ที่ 6 พิเศษวางไว้ที่ 3 ปกติวางไว้ที่ 2 VIP วางไว้ที่ 6 นะครับ จับคู่นะครับ เฉพาะกิจจับคู่ 7 6 7 5 7 3 7 2 นะครับเน้นที่ 76 กับ 75 กาชาดนะครับจับคู่ไปที่ 5 7 5 6 5 3 5 2 จับคู่ที่ 57 กับ 53 นะครับ พิเศษนะครับ จับคู่นะครับ 32 35 36 37 เน้นที่ 32 กับ 37 นะครับ ปกตินะครับ 2 จับคู่ 27 26 25 23 จับคู่ ไปที่ 27 กับ 25 นะครับผม VIP 6 ครับผมจับคู่ 62 63 65 67 นะครับเน้นไปที่ 63 67 ตัวระวัง 3 กับ 2 นะครับผม ยังไงก็ขอให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเลขทางราชนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ช่องด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหวยฮานอยวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ